คอเพลงร็อก เก้าสิบ เศร้า เนมบิ๊กกัน เสียชีวิตแล้ว ด้านปูแบล็คเฮด บอกเคารพการตัดสินใจของเพื่อน ถือเป็นข่าวเศร้าของวงการเพลงร็อกบ้านเราจริงๆ กับข่าวคราวการเสียชีวิตของเนม นักร้องนำวงบิ๊กกัน อดีตวงร็อกชื่อดัง ตั้งแต่ช่วงสองทุ่มของวันวานที่ผ่านมาทั้งนี้มีรายงานว่าก่อนหน้านี้ที่จะเสียชีวิตนั้น ระหว่างที่เข้ารับการรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคม ทางด้านนักร้องดัง มีอาการหมดสติจนหมอต้องปั๊มหัวใจถึง สี่ ครั้ง ครั้งนานสุดนั้น เจ้าตัวหยุดหายใจนานกว่า ยี่สิบสี่ นาทีเลยทีเดียว สำหรับหนุ่มเนมนั้น เจ้าตัวมีชื่อจริงว่า ธนนท์วัชรานันท์ ชื่อเดิมครองพงษ์ เป็นนักร้องนำวงในแนวเฮฟวี่เมทัลที่ชื่อบิ๊กกัน ในสังกัดค่าย เอส พี สุภมิตร มีผลงานอัลบั้มไอ้ปืนโต โดยมีเพลงที่คุ้นหูอาทิ ทำลาย เมืองอะไร ชวนยังไงก็ไม่ไป น้อยเกินไป ลุกเป็นไฟ โดยจุดเด่นของวงดนตรีวงนี้ก็คือการแต่งตัวด้วยกางเกงขาสั้นนั่นเอง ทั้งนี้ก่อนหน้าจะมาเป็นนักร้องนั้น ทางด้านหนุ่มเนม ยังมีอาชีพเป็นนายแบบมาก่อน รวมถึงเคยเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง สมควรตาย ให้กับวงยูเรเนียม ซึ่งเป็นวงร่วมค่าย ที่ตอนนั้นมีปูอานนท์สายแสงจันทร์ เป็นนักร้องนำ ก่อนที่ต่อมาสมาชิกบางส่วนของบิ๊กกัน และยูเรเนียม จะแยกตัวมารวมวงในชื่อ แบล็คเฮด นั่นเองโดยหลังจากที่อดีตนักร้องนำวงบิ๊กกันเสียชีวิต ทางด้านของปูแบล็คเฮด ก็ได้มีการโพสต์ข้อความอาลัยเพื่อนสนิทว่า หลับให้สบายนะเพื่อน กูบอกแล้วว่ากูเคารพการตัดสินใจของมึง มึงสู้ มึงเหนื่อย มึงทรมานมามากแล้ว มันถึงเวลาที่ต้องพักผ่อนยาวๆของมึงแล้วเพื่อน เราต่างก็เคยเป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกเรื่องที่ผ่านมา ตอนนี้ไม่ว่ามึงจะอยู่ภพภูมิใด กูก็จะคิดถึงและส่งใจไปให้มึงนะ และเช่นเดียวกัน กูก็จะมีกำลังใจจากมึงติดตัวไปตลอด ไม่ว่ากูจะทำอะไรเช่นกัน ไอ้เนม สำหรับพิธีศพของนักร้องหนุ่มนั้น ในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีรดน้ำศพในเวลา สิบหกนาฬิกา ที่วัดสาครสุนประชาสรรค์ ศาลาเก้า โดยจะมีพิธีสวดพระอภิธรรม ไปจนถึงวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน และพิธีฌาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน ในเวลา สิบหกนาฬิกา